ครับมาต่อยคลิปครับโอ้ยนาดูก็รถดีครับหนุนต้องให้ดูครับ อ๋อ สตาร์ทไม่ติด เอา สงสัยแบตกลับบ้านเก่า
ตอนนี้พิธีกรว่ารถหมดนะครับผมเราไปไปดูรถข้างหน้ากันดีกว่าครับผม
อ๋อเขาเปลี่ยนยางครับรถเสียเก่งครับคันนี้ครับ นู่นครับนาดูก็รถดีครับ อ๋อ ก็เริ่มทยอยเทกลับหมดแล้วครับเนี่ยอันนี้บรรยากาศหนาวัดครับ เอ็ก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  รถเสียพงครับ ลั่นๆเลยครับ สองเจ็ดกะฟูโซ่ครับ เดี๋ยวไปถามทีมงานได้อะไรมากินกัน เอา ทำไมเหงาหงอยกันแท้ ฮะ จิบน้ำชาทำไมเหงาหงอยกันแท้ จิบน้ำชาหน้าแดงกำเลย
แดดร้อนแดดร้อน
เสียพี่
แดดมันร้อน
เมาแต่ตีห้าครึ่งแล้วเสียพี่
แดดมันร้อนแดดมันร้อน
จานเทืองรอเล็กครับ
แดดมันร้อนหน้าแดงครับ
เดี๋ยวมาถ่ายทีมงานแล้วครับคลิปนี้ เสียเจียมไม่น่าด่างล่ะ
หมดยังหมาญี่ปุ่นกัด
ฮะ
หมาญี่ปุ่นกัด ไปไหนไปด้วยเรามีลีโอ
โอ้ยเนี่ยน่าดูก็รถยังเยอะเลย ใครครับพี่พงษ์หรือใครครับ ลูกพี่ พี่พี่ลูกพี่ ลูกพี่ โอ้ไม่ดูเลย พี่พงษ์พี่พงษ์ โชว์หน่อยโชว์หน่อย โอ้แรงเจ๋ง วันทั้งปีเลย อ้าวไม่งี้เรา ร้านนี้ร้านนี้เร็วร้านนี้เร็วคนน้อยนี้เร็ว เอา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  เอาโอ้แรงเจ๋งครับแรงเจ๋ง สุดจัดสุดจัดรถเสียพงครับ งานนี้มาด้วยครับ ไป เดี๋ยวปูนเข้าไปข้างในปะ
ลงไหนลงตรงไหนหรอ
ไอเนี่ยขึ้นขึ้น ขึ้นกระบะเข้าไปข้างในเลยปะ ครับเดี๋ยวชวนทีมงานเอา ว่าไงกัน
เอาไปลงเลยมันจะได้งาน
เอาเอาถอยเข้าร่มไปก่อนไงเอา ขนละลืมครับเดี๋ยวถอยเอาปูนถอยเข้าร่มไปก่อน อันนี้ก็บ้านผู้ใหญ่ละบ้านหน้าแหละถอยไปเลยครับไม่เป็นไร บ้านหน้าผมเองครับ ไม่ชวนพี่ไปด้วยเมื่อวานนี่
เอ้ยมีมีมีแมคโครน้อยอยู่
เดี๋ยวให้ดูครับนาดูก็รถอีกหนึ่งเดี๋ยวให้ดูอีก
แมคโครมือเนี่ย
เดี๋ยวให้ดูอีกครับ นู่น เป็นไงนาดูรถอีกเยอะเลยครับ ใช่ไหมลีฟ
ฮะ อยู่นี่
ครับคลิปนี้เดี๋ยวเอาไปแค่นี้ก่อนนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ